แอะ สบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่ในสองน้องสุขสาวลาวใต้เนาะมื้อนี้ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆเนาะแต่ก็บ่แลงปานใดดอกยังเว้นยังแดดแห้งอยู่เนาะยังร้อนเช้าสุกจนมัดเขาแหละทุกคนมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ขนเขาเนาะหัวจะพาลงไปเลย เช้าสุกขนเขาทุกคนเกี่ยวเขาได้
งานนี่
สองสามมื้อเลย เพิ่นก็สิขนเพราะว่ามัดแล้วมัดแต่มันแดดของสาวสุกบ่ได้อัดวิดีโอเพราะบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่ามันแดดแห้ง <laughs> มันร้อนจนหน้าแดงว้าย ไปเอาแน่เอาดอกว่าให้จับกล่อง ไปทุกคนลุยเลย <laughs> ตกลง
ไปด้วย
ขึ้นขึ้น สาวพลตกลง แม่แจ้แหละแจ่มนะทุกคน
หนาว หนาว
หนาวโอ้
หนาวแต่ว่าเบิ่งแล้วก็ใส่สูท
<laughs> บอยันยันแลนมันสอดเขาเสือเนาะทุกคน มัดเขาจนเหือแตกเหือแตนอู้ สาวพลบอก เอฟ ซี มาซอยเจ้าเดตี้
มาซอยเนี่ย
มาซอยค้นเขาเนี่ยสาวพลว่า <laughs> เอ้าพยาน พยานยังไปคุดห้องอยู่
จะ
ยังไปคุดคณะอยู่เนาะ
เราตากแดด ไปบ่ได้ ไปบ่ได้เลย
ไม่ใช่ปรุงอยู่สวนเบื้องพูดทุกคน เห็นไหม โอ้ยมันร้อนมาก ขนาดสี่โมงมันยังเหาะอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันมันคำสานะคนเราเดียวเนาะ เพราะว่ามันมันยังเวทอยู่หักสี่โมงเลย มันยังฮ้อนอยู่นะเป็นน้ำเห็ดหน้านี่ว่าเป็นน้ำสาวซุกลงเห็ดหน้าแล้วมันหอนบ่
พ้นแล้วเสียง
ค้นขึ้นมาแล้วเนาะเถื่อหนึ่งทุกคน เอ๊
เชื่อได้
ขี่รถไถขี่รถไถทำการทุกคน <laughs> ผมจะเคยขี่รถไถอยู่บอก
รถไทยแบบบ่มี
รถไถบ่มีอะนะ
บ่มีของ
รถไถบ่มีคอออก
<laughs>
โอ้ชุโก
โอ้คันบ่แดดนี่สิดี
คำเดี๋ยวเดี๋ยวสาวสุกสิให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆกว่านี้เนาะตะเวนไก่สิตกพูแต่ว่าตอนนี้ตะเวนยังสูงอยู่ทุกคน <laughs> เห็นไปเลยเลยเด้อ
โอ้ โอ้ยโอ้ย
<laughs> ขึ้นขนาดมาได้เสียว ไปทุกคนไป ไปขนข้าวกัน <laughs> ฝนไปขนข้าวซอยสาวสุกนะ
เกี่ยวข้าวซอยแหน่สิต้มเป็ดให้กิน
เป็ดจะโตสาวผล
ครึ่ง
เครื่องโต <laughs> เป็ดเครื่องโต อย่างง่วน้ำพร้อม ลงสา <laughs> มือนะ นี่ทุกคนขาวยังยายเต็มไหหน้าอยู่ หมัดแล้วเนาะหมัดสี่คนทั้งพญาลานมีปรุงแล้วก็ เอื่อยเนาะ แล้วก็ซุกเองหมัด ค่าต่างกล่องพร้อม มอดไปซะรถหันน้ำมันยังแพง <laughs> ตะเวนยังอยู่สูงอยู่ทุกคนผู้ มีปรุงแล้วเลี้ยงงัวน้ำเนาะนี่ เอางัวลงมาเลี้ยงในไหหน้าเลยจึงบุเปลืองทุกคน เห็ดหน้าก็ดีคือกันเนาะพ่อแล้วเสียไปหอแสะนะ เอา <laughs> บรรยากาศตอนนี้ยังเหลือแห้งอยู่ เดี๋ยวอีกบรุนก็เลยเบิ่งบรรยากาศดีๆแล้วเนาะทุกคน แต่นี่ก็ดีคือกันแต่ว่า มันอยากซีหอนๆเนาะ ค่าต่างกล่องข่อยตายเลยนะ ทุกคน มาเลยมาค้นเขา มาเลยมาค้นเขาซาคนวะ มาละแม่ มาละแม่หมวกเจ้า เฮามาเบิ่งบรรยากาศกันเลยทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ คือสิบ่อยู่ดอกติเนาะ คือสิบ่อยู่ดอกเนาะทุกคน คือสิบ่ดีส่งก็ได้ขนมของทานว่าคนเขา บ้า ตัวไล่มัดแล้วเพ่นมัดเขาสาวพลเด้อ
เขาม่วนแล้ว เขาเจ้าอันซิ
โอ้ ใส่อันหนึ่งหัวนี่ รถไทยเอากับอัตโนมัติทุกคน มันต้องมีของเนาะมีความพิเศษอยู่หมองนี่แหละ
อัตโนมือ
สามารถบอกได้ว่ารถคันนี้ พิเศษขนาด จักปีเลยพญานาครถจัน บอก
แต่มึงบ่ทันได้เกิด
บอก เอฟ ซี ซื้อให้เลยติ
<laughs> แต่สาวซุกตั้งแต่เกิดปูนะทุกคน
ลูกบอก เอฟ ซี ซื้อให้
<laughs> จุดไทยนะจุดไทยนะ
จักโดนบ่โดนแต่สาวสุกว่าถ้าได้เกิด
มันจะยืนซึงอยู่ไม่ได้นะ มาขึ้นทางหัว บ่รู้ว่าบ่ได้ฮ้องรถ นะผู้ใดก็แดงสำกลลิง <laughs> มันหอน อืม คือกล่องกระติงซ้ำ โอ้ย ทำไมมันฮ้อนอย่างนี้ทุกคน ปัจจุบันรถไล่ไปเลยเนาะ <laughs> สองเถียวก็สิเบิดเนาะพ่อ โอ้ยยังอีกเถียวหนึ่ง ยังเถียวหนึ่งทุกคน เราก็จะเสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวได้ ไม่ได้ปรุงเกี่ยวข้าวท้าเลยเนาะ ของเขายังบ่ทันใหญ่เพราะว่าเราพวมเริ่มเกี่ยวได้สองสามมื้อ พอยายล้านพวมได้มาตัดมื้อเช้านี้เนาะทุกคน จากเราตัดไม่ได้หลายมื้อ มีคนนำในติ เออจะก็ถ่ายแบบแบบ
ไกลบ่ไกล
เปียกก็วนเบื่อมีหนัก ไม่อยากอย่างน้ำนะ โอ้ยมันน้ำ ว่านี่สบายเนาะ แม่ ว่านี่สบายนะกับตาสิกิน
มันถึงอยู่บ่ล่ะไหม มันถึงอยู่บ่ล่ะ
ไอ้กูป้า
มันบ่ถึง
ว่าตักไว้เอกอย่างนี้ แล้วเสียงหัว มือเดียวนี่แหละทุกคน
มันบ่กินดอกล่ะไปหิ้วให้แม่มัน ของขาของตีนงูเอาก็ได้
แม่แล้วก็ผูกแม่ตัวน้อยๆกับแม่
ห่วย
อืม
ผมก็ขี้ข่าวตะบะ
มันจะกินเขา มันบ่กินซ้ำ ไม่ให้คนตักน้ำให้บ่งาม
นั่นใหญ่นั่นดีงูอ่านตัวนี้แดง
ทุกคนหลังจากที่เราค้นเขา เอามาตักน้ำให้งัว เดี๋ยวแล้วเราก็สิกลับบ้าน นะคะ <laughs> โอ้ย เมื่อยนะ แล้วแล้วทุกคน มือนี้หันแล้วแล้วแต่ว่ามือหน้ายังอีกเนาะเขายัง สองถุง
หลาย
สุกเฮ็ดหน้าหลายปีนี้ไผสิมาเกี่ยวซอยก็มาเด้อสาวสุกสิต้มสาวพลว่าสิต้มเป็ดเครื่องโตให้กินทุกคน เป็ดเครื่องโต
มาครบ
เครื่องโตไว้กินเอง
เรียกว่ามาครบครึ่งหนึ่ง
มาครบแล้วก็ไปต้มเขากินวะ บรรยากาศค่ำๆเลยพี่น้อง เลี้ยงงัว งัวน่ะบ่าวงัวมีปรุง งัวมีปรุงตัวไรมีปรุง
มันนี้
ตัวน้อยๆเหรอ
อืม
เอางัวให้โซ่ว่าตักหน่อยกินกับบ่กิน งัวมีปรุงเสือกแรงอ่ะทุกคนงัวน้อยๆไปขายไหลบ่ไหลจักละอันนี้ งัวน้อยๆก็อยากขาย
ส่งด่านได้ดัง
ตัวแม่บ่ได้ตัวผู้
ตัวแม่
แม่ตัวแม่ก็ว่าเอ้ย มันก็เลี้ยงฮือๆไปมันก็ไหลดูเนาะมันออกแม่เพลพยาลานโป
ส่งด่านมีแต่คนเอา
พยาลานโปเขาเลยทุกคน แล้วล่ะ สาวสุโคตัวลากลับบ้าน กลับบ้านค่ะไหลบรรยากาศแรงๆอ่ะทุกคนตักน้ำให้งัวกิน
หิวข้าวแล้วพี่น้อง
ไม่มีปรุงหิวเขาเลยทุกคน สาวสุโคตัวลากลับบ้านนะคะ จะพอกันคลิปหน้านะคะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย